มาถึงคุณอิ๋วบ้างคุณอิ๋วมีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทใช่ค่ะตอนนั้นผมผมจำอาการไม่ได้ตอนนั้นรุนแรงแค่ไหนเห็นบอกเคยมาออกรายการแล้วแล้วก็รุนแรงมากอะค่ะกินข้าวเฉยๆแล้วก็นั่งกินข้าวพอไอ้นี่มันก็ล้มลงเดินไม่ได้เลยค่ะนั่งเฉยๆนั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยแหละใช่ค่ะแล้วล้มลงเพราะอะไรครับก็ไม่รู้อ่ะมันปวดขึ้นอะค่ะปวดขึ้นหลังเนี่ยแล้วมันก็ล้มลง บอกว่าเพื่อนช่วยด้วยคือนั่งแบบเก้าอี้ไม่มีพนักค่ะแล้วแล้วอยู่ดีก็ล้มล้มหงายไปเลยค่ะมันปวดขึ้นนะคะปวดล้าวขึ้นมาตรงกระดูกเลยค่ะคือมันเริ่มจากขาก่อนใช่ค่ะแล้วก็ลามไปจนถึงตรงไหนฮะตรงตรงสะโพกตรงสะโพกตรงหลังเอวอะค่ะบั้นเอวค่ะแล้วก็ล้มหงายไปเลยค่ะก่อนนั้นนั้นทําอะไรมาก่อนไหมฮะก็ยกของหนักอะค่ะแล้วก็ทํางานปกตินี่แหละอื ก็คือทํางานตามปกติแต่ก่อนที่จะเจ็บเนี่ยยกของหนักจหนักหนักแค่ไหนฮะจนรู้สึกได้ว่ามันก็ทํายกพวกเก้าอี้พวกเตียงทำเฟอร์นิเจอร,ร์ค่ะออทำเฟอร์นิเจอร์แต่เ็าทาอยู่ประจาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอทำอยู่ประจําแต่อยู่ดีๆมันทํำไมต้องเป็นขึ้น,นมานก็ไม่รู้เหมือนกันอะค่ะงั้นต้องถามจารย์ภัยครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยอาการของคนที่ออกกําลังหรือว่ายกของเกินน้ําหนักอย่างรุนแรงเนี่ยมันไม่ใช่เจ็บทันทีเลยเหรอฮะ มันไม่หรอกค่ะคือออกกําลังนี่ดีนะคะออกกำลังกายแต่ถ้ายกของหนักเนี่ยถ้ามันหนักอย่างเตียงเนี่ยนะคะใช่ค่ะแล้วเราไม่ได้สวมซัพพอร์ตใช่ค่ะที่จะป้องกันนะคะมันก็แม้กระทั่งสวมซัพพอร์ตก็ยังเกิดได้ถ้ามันหนักจริงๆนะคะเพราะว่าน้ําหนักมันจะลงที่กระดูกสันหลังอะค่ะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดการ หมอนรองกระดูกเคลื่อนออกมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบางคนแค่ไอก็ยังหมอนรองกระดูกเคลื่อนได้อแรงๆหรือจามแรงๆเนี่ยนะคะอันนี้ก็อาจจะเผอิญมันก็จะอาจจะมีการเคลื่อนตัวของหมอนรองกระดูกอยู่บ้างแล้วเพ้ามันไม่เจ็บเลยทันทีเหรอฮะาจ์อไม่เจ็บทันทีถ้ามันไม่ไปทับเส้นประสาทอ๋อใครยังไม่ไปทับค่ะแต่เผอิญมานั่งนั่งนานๆนี่หมอนน้ำหนักมันก็ลงกระดูกสันหลังเนี่ยฮะ ก็แยล้จะมีอกและอาจจะมีอกอาจจะมีการพลิกตัวหรือขยับตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทําให้หมอนรองกระดูกเนี่ยไปทับเส้นประสาทเส้นประสาทพอดีเลยมันก็เลยเกิดอาการขึ้นมาทันทีอ๋อตอนนั้นจี๊ดขึ้นมาใช่ค่ะร่วงเลยก็ร่วงเลยแล้วเพื่อนพาส่งโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาลค่ะคุณหมอเอ็กซเรย์หรือว่าตรวจดูแล้วก็บอกว่าเป็นอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นข้อไหนยังไงไหมฮะ คุณหมอบอกไหมฮะเป็นเป็นช่วงไอ้สะโพกโก้นกบอะคะ่ะช่วงสะโพกโก้นกบพอดีเลยซึ่งอาการเนี้ยผมเรียนเลยนะครับว่าปัจจุบันมีคนเป็นเยอะมากเป็นเรียกว่าเป็นโรคที่แบบว่าพวกขี้เมื่อยทั้งหลายเนี่ยจะเป็นแล้วก็ไม่รู้ตัวก็ใช้ใช้บริการในการที่จะให้นวดแผนโบราณเนี่ยบรรเทาอาการแต่ก็เป็นได้แค่ชั่วคราว<ช>นะฮะเพราะฉะนั้นทางที่ดีควรจะไปปรึกษาแพทย์อย่างนี้คุณหมอวินิจฉัยเลยว่าหมอรองกระดูกทับเส้นประสาท ใช่ค่ะแล้วจะให้ทํำยังไงฮะก็ไปนวดไปทํากายภาพบําบัดอาทิตย์ละสามวันก็ไปทาอะค่ะให้นวดจ้ะให้กายภาพบําบัดใช่ค่ะกายภาพบําบัดในที่นี้คือทํำยังไงเพื่อให้เพื่อให้กระดูกอะไรมันเข้าที่นั่นแหละจ้ะให้หมอลองกระดูกมันเข้าที่เหรอใช่ค่ะมันมันเข้าได้ใช่ไหมฮะจารันก็จะเคลื่อนตัวกลับเข้าไปได้นะฮะแต่ว่าถ้ามันปวดหมอเขาก็มีวิธีที่จะทำกายภาพบำบัด ที่จะช่วยให้มันเร็วขึ้นอะไรอ,อย่างเงี้ยนะคะแล้วถ้า,าไม่ทำล่ะฮะมันก็ถ้าเรานอนนิ่งๆเฉยๆอะนะคะคสักสามสีอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะกลับเข้าไปสู่ที่เดิมได้ถ้าไม่ทํากายภาพต้องนอนนิ่งๆร่างกายก็จะปรับ ค่ะเข้าที่ของมันเองคือน้ําหนักมันไม่ลงอะฮะน้ําหนักมันไม่ลงกระดูกสันหลังละเพราะถ้าเรานอนเนี่ยใช่ไหมฮะมันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวมันเองได้แล้วใครจะอยู่นิ่งๆได้สามสี่สัปดาห์นะก็ถึงต้องไปทํากายภาพบําบัดโอตอนนั้นต้องเข้าอะไรบล็อกหลังอะไรยังไงไหมฮะใช่ค่ะแล้วทีนี้นอนจนมันขยับไม่ได้มันมันเกิดชาขึ้นอะชาขาขานี่ขี้ข้างละสองข้างเลยข้างเดียวจ้ะไอยยังข้างเดียวเป็นข้างขวาอ่าฮะ มันเป็นขึ้นมาแล้วมันก็ขยับตัวไม่ได้นอนอย่างเดียวอ่ะอืมคุณหมอเลยให้กายภาพให้นวดจะนานเท่าไหร่ฮะมันก็ไม่ดีขึ้นนะจ้ะก็หลายเดือนอยู่จ้ะหลายเดือนก็ไม่ดีขึ้นจ้ะได้ยินข่าวตรงไหนก็ไปอะค่ะอแฟนก็พาไปอ๋อฮะเสร็จแล้วใครพามาที่นี่ฮะก็พอดีคุณจิระพาแหละค่ะอืมบอกว่าให้ลองกินบีมดูสิคะก็แฟนก็ซื้อไปคู่ เป็นบีมสีเขียวกับสีชมพูอะค่ะก็กินกินประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะทีนี้มันปวดมากขึ้นอะปวดจนทนไม่ได้แล้วว่าเอ้ยไม่กินแล้วบอกแฟนก็เลยบอกว่าทนกินไปเถอะผมว่าไม่ใช่ไม่กินอย่างเดียวต่อว่าคุณจิราภาด้วยก็เลยบอกว่าเอาทีนี้เราถ่ายด้วยจ้ะถ่ายเป็นดําเป็นอนี่ออกมาเลยจ้ะอันนี้หลังจากทานไปสามอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเหรอจ้ะพออาทิตย์ที่สองมาก็ ถ่ายน้อยลงแล้วมันก็มันก็ตัวเบาหายหายปวดเลยสีสีเขียวตอนเช้าแล้วก็สีชมพูตอนเย็นนะคะสีเขียวตอนเช้าแล้วสีชมพูตอนเย็นเรียนถามอาจารย์เชษนะครับครับเกิดอะไรขึ้นครับทําไมอาการของคุณอิ่วนี่ปายนี่ผมไม่ทราบนะฮะแต่ปวดนี่ผมทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับสีเขียวไม่ควรใช้ครับไม่ควรใช้เลยคือกรณีนี้ ไม่ควรใช้สีเขียวเลยถ้าง,งั้นเป็นตัวอย่างเลยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของมอรองกระดูกทับเส้นประสาทอาการปวดกระดูกไม่ควรใช้สีเขียวเลยะนะครับเพราะว่าสีเขียวเนี่ยมันไปเพิ่มอินเตอร์ลูคิน17เพิ่มเทสสิอาการอักเสบม,มันก็จะรุนแรงขึ้นนะครับจะปวดมากขึ้นนะครับ แม้แต่ว่าคนที่ปวดเล็กปวดน้อยรือหวังว่าจะกินยาแก้กินแล้วปวดหายเนี่ยมันจะกระทุ้งขึ้นมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้เฉพาะสีชมพูเท่านั้นนะครับทุกทุกกรณีไหมฮะทุกทุกกรณีครับทุกทุกกรณีเลยทุกทุกกรณีทีนี้เราจะไปใช้สีเขียวก็ต่อเมื่อหลังจากเราลดอาการอักเสบหมดแล้วนะครับแล้วก็เพียงแต่ต้องการสร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นพร้อมกับการสร้าง ภูมิต้านทานให้กับร่างกายเราก็กลับมาใช้สีเขียวเพราะมีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกอยู่แต่มันจะสร้างภูมิต้านทานให้กับเราด้วยเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงแต่ใช้สีเขียวหลังจากที่เราดูแลอาการอักเสบจนกระทั่งหมดแล้วนะครับทีนี้สีชมพูเอาต่อครับต่อไปนิดนึงแล้วตอนแล้วหายยังไงออพ่อหายแล้วอะค่ะก็เดินได้อะไรได้แล้วก็กินต่อไปเลยอะค่ะ นี่คือประมาณสองสัปดาห์ใช่สองสัปดาห์รู้สึกว่าเดินได้อะความช้ามันก็หายไปข้างข้างขวาก็ไม่มีชาชาหายไปกลับไปหาคุณหมออีกไหมฮะก็กลับไปอยู่คุณหมอได้เช็คดูอีกรอบไหมว่ามันยังทับอยู่ไหมก็ก็รู้ว่ามันทับอยู่อ่ะจ้ะคุณหมอยังบอกว่ามันยังทับอยู่อ้าวแต่ไม่เจ็บไม่ชาแต่ไม่เจ็บไม่ชาแล้วก็หลังจากนั้นก็ทานบีมต่อไปหนูก็ไม่ไปหาหมอแล้วอุ้ยครับ อย่างที่จะบอกว่ามันไม่ทับแล้วได้ไหมฮะก็ก็หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันรู้สึกว่ามันหายแต่หนูก็ไม่ได้กลับไปเอกซเรย์หรือว่าไปตรวจอีกทีเลยก็ไม่ได้ไปตรวจถึงพวกวันนี้อู้ผมผมคิดเอาเองนะฮะอาจารย์มันอาจจะเข้าที่แล้วได้ใช่ไหมฮะเออเพราะว่าถ้าไม่เจ็บไม่ชาเนี่ยคุณหมอก็เลยโทรมาบอกว่าเอาคุณหายจากโรคนี้ไปแล้วเหรอเปล่ามันยังไม่หายจ้ะ ฉันยังไม่หายจากโรคนี้ค่ะคือฉันันแค่หายเจ็บค่ะแค่หายเจ็บแล้วก็เลยไม่ไปอะค่ะโอเอหคุณหมอยังมีมาสอบถามว่าหายไปไหนแต่ไม่เจ็บไม่ชาเราก็ไม่กลับไปตรวจอาจารย์ครับปกติแล้วคนที่เป็นหมอรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยเวลาไปตรวจคุณหมอเขาจะทางานทำาททำการตรวจยังไงฮะเอ็กซเรย์หรือเอ็กซเรย์ดูค่ะแล้วแต่เขาก็มีการเช็คการ อะไรอ่ะเขาก็จะจับขาเคลื่อนไหวดูอะไรดูรีเฟล็กอะไรอของเขาเนี่ยนะคะมันก็มีวิธีตรวจแต่ว่าที่ชัดเจนที่สุดก็คือเอ็กซเรย์ดูว่ามันเลื่อนออกมาจริงไหมอย่างของคุณอิ๋วเนี่ยค่ะถ้ถ้าตอนนั้นเขาไม่ได้ยก ของใช่ไหมช่วงที่เจ็บอะไรเนี่ยแล้วก็ได้พักผ่อนค่ะฮมันก็อาจจะกลับเข้าที่ได้แต่แต่ที่จริงแล้วควรจะกลับไปตรวจดูให้ดีนะฮะเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าผิดพันธ์มันไปเป็นทำให้เกิดการชาหรือยังไงมันถึงไม่เจ็บอ๋ออ๋อนั่นไม่เจ็บแล้วหนูก็ไม่ไปแล้ว กลัวทีกลัวเอออ่ะอาจารย์พิเษอยากเสริมตรงนี้ผมก็ยังอยากจะขอแนะนำยืนยันนะว่าถ้าเราใช้สูสีชมพูอย่างเดียวอาการจะดีขึ้นเร็วขึ้นครับแต่โชคดีในกรณีนี้ก็คือว่าเราใช้สีชมพูยังควบอยู่กับสีเขียวอยู่นะครับว่าสีเขียวแม้ว่ามันไปเพิ่ม TNF Alpha นะเพิ่ม t h 1นะครับตัวลดสีชมพูโดสินพูมันลด TNF Alpha มากกว่า ลดจนเกือบติดดินเลยอะ่ะแม้ว่าสีเขียวมันจะเพิ่ม TnF alpha ซึ่งเป็นตัวที่ทําให้เกิดอาการอักเสบมากขึ้นแต่มันเพิ่มน้อยกว่าที่ลดลงมาด้วยสีชมพูครับนะครับเราเรา,เราดูกราฟเราจะเปรียบเทียบเราจะเห็นชัดเจนนะครับทีนี้เราหลังจากใช้ไประยะหนึ่งอะไรเกิดขึ้นทั้งสีเขียวและสีชมพูมีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกเกิดขึ้นเมื่อการอักเสบจาก TnF alpha เนี่ยมันลดลงไปแล้ว นะครับก็จะมีการช่วยด้วยช่วยกันในการสร้างมวลกระดูกเพราะทั้งสองตัวมันทําตรงนั้นได้นะครับนี่คือมาตรฐานที่เราวัดได้จากการกินแคปซูลแป้งแต่พอกินเปรียบเทียบกับคนกินแคปซูลสีชมพูของเรานะครับเราจะพบว่าไอ้ตัวที่เกิดปัญหาเนี่ยมันสร้างมันลดน้อยลงนะครับเอาครับตัวแรกขึ้นข่าวเห็นไหมฮะมันลดลงเกือบติดดินเลยลดหวบเลยหวบเลยนะครับต่อไปครับมันขึ้นก็ลดลงเหมือนกัน แต่ไม่มากนักนะครับแล้วตัวสุดท้ายครับหรือครึ่งเดียวนะครับทั้ง3ตัวมันมันลดลงมันก็ลดอาการอักเสบลงอ,อ,อักเสบลงสารสกัดทุกตัวที่เราใส่เข้าไปไม่ว่าเป็นสารสกัดจากบังคุดงาดําถั่วเหลืองัวบกได้ฝรั่งในแคปซูลมีคุณสมบัติในการสร้างกระดูกอ่อน,นซึ่งทําหน้าที่คลายฟองน้ําในข้อต่อต่อตางๆรวมทั้งกระดูกทั้งหลายด้วยรวมทั้งคอลลาเจนทั้งหลายด้วยซึ่งสาร อ,องค์ประกอบทั้ง5มีอยู่ในแคปซูลทั้ง2แคปซูลครับนะเป็นแต่วิธีการสกัดแต่งต่างก,กันคุณสมบัติในการร่วมร่วมด้วยช่วยกันในซ้านมวงกระดูกมันมีอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยโชคดีว่านระยะที่เวลาระยะเวลาที่ยาวเนินยาวนานกว่าปกติก็ยังสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้แต่ยืนยันว่าถ้าใช้สีชมพูอย่างเดียวอาการจะดีขึ้นเร็วขึ้น<อ>แล้วหลังจากนั้นถึงมาใช้สีชมพูและสีเขียว รวบดวกันร่วมกันได้ตอนนี้หนูสมควรกินอะไรคะอาจารย์ตอนตอนนี้อะฮะค่ะพ่อหนูหายแล้วหายแล้วใช่ไหมฮะไม่ต้องกินเลยต้องกินละค่ะอถ้ี้หนูกินสีเขียวอยู่ค่ะครับก็ถ้าหากว่าไม่มีอาการกัดเสพแล้วก็กินสีเขียววัลลสองแคปซูลให้ผิวสวยหน้าใสอยากจะได้ใช่ไหมสวยหน้าใสครับก็จะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วก็ภูมิต้านทานชัดเจน คือถ้ามีสุขภาพแข็งแรงไม่ได้มีโรคประจำต,ตัวอยู่ก็วันล,ละ2องแคปซูลนะครับเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะครับ,รบก็จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงได้นะครับ,รบขอบคุณมากครับขอบคุณ